ตามกันอยู่หลายคน
ค่ะ
ได้ผลครับมะเร็งระยะสุดท้ายเลยนะฮะ
มื้อนี้พาพี่น้องมายังรออยู่แถวโซนด้านหลังค่ะมื้อนี้ค่ะโซนด้านหลังส่วนมากสิเป็นพวกต้นหมอกต้นไม้หลายค่ะพี่น้องค่ะ
บางคนบอกได้แต่ระยะสุดท้ายหรือไงถ้า เป็นระยะที่หนึ่งที่สองที่สามก็ได้เหมือนกันนะครับ
ต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับลูกโอ้ย
แต่ที่ผมพูดระยะสุดท้ายก็คือ เข้าใจได้ว่าพี่น้องกำลังหาที่พึ่งอยากจะได้
พันไม้ค่ะ ไม้ส่วนมากยามหน้านี่หน้าหนาวก็สิเป็นไม้ประดับเนาะไม้ดอกหลาย
สมุนไพรที่เป็นทางเลือกดูแลสุขภาพ มะเร็งระยะสุดท้ายก็เชิญมาสอบถามกัน
อันนี้ของคุณยายบ่ยาย ที่โอ้ก็สวยแท้
หรือว่าพี่น้องท่านใดนะครับนะ
แม่นงามอีหลี แม่น ยามนี้เด้ยามหน้าหนาวนี่ก็ไม้นี่ล่ะ
ท่านที่อยากจะล้างสารพิษออกจากตัวเราล้างสารพิษ สารเสพติดสารเคมี
พาพี่น้องมายางอยู่โซนด้านหลังค่ะมื้อนี้ค่ะ
ที่อยู่ในตัวเราคนที่กินเหล้าคนที่สูบบุหรี่ฉีดยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงเนี่ย
มาหาเบิ่งต้นหมอกต้นไม้แต่ว่าส่วนมากก็สิเป็นต้นไม้ด้านหลังค่ะพี่น้องแต่ว่าก็มีของอยากของกินพวกของใส่
ถือว่าเป็นบุคคลอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ที่จะเกิดสารพิษสารเสพติดสารเคมีสารต่างๆเชื้อโควิด
เสื้อผ้าหน้าแพรปะปายกันไปแต่ว่าหนักๆก็คือเป็นพวกต้นไม้ค่ะสิเป็นทางลานจอดรถค่ะ
สารตกค้างเนี่ยนะพี่น้องนะ
ไปค่ะพี่น้องไปหาเลาะเบิ่งค่ะ
นี่แหละครับสมุนไพรชุดนี้เลย
หาเลาะเบิ่งว่ามี
เพราะว่าคนที่ร่างกายไม่แข็งแรง3 วันดี 4วันไข้
พันไม้อีหยังแน่ อยากได้พันหยังมีเบิดค่ะพี่น้องค่ะ
5วันไม่สบาย
เป็นอย่างหน้าเนาะนี่เนาะ
นะครับ6วันหาหมอ7วันออกจากโรงพยาบาล
เขามาโซนด้านหลังค่ะมื้อนี้ค่ะ
ครับตัวนี้สมุนไพรล้างสารพิษนะ
เขาโซนด้านหลัง มื้อนี้เป็นตลาด11 ค่ำ 11 ค่ำนี่อยู่หนองบัวลำพูค่ะพี่น้องค่ะ
ล้างสารพิษออกจากตัวเรา ก็เป็นสมุนไพร
ตลาดค่ำตลาดเป็นค่ำเนาะทางนี้ทาง1ค่ำ2ค่ำ3ค่ำมื้อนี้ตรงกับมื้อ 11 ค่ำ11 ค่ำก็สิอยู่จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะอยู่ในเมืองหนองบัวลำภูเลยค่ะ
ที่จะช่วยล้างสารพิษโดยตรง คนที่ร่างกายไม่แข็งแรงเจ็บไข้ได้ป่วย 3วันดี4วันไข้ 5 วันไม่สบาย6วันหาหมอ
ลูกไม้พันไม้หลายค่ะพี่น้องค่ะ
นะครับ เราร่างกายไม่แข็งแรง
ต้นไม้พันไม้
เพราะว่าภูมิคุ้มกันของเราบกพร่อง
หลายอันหลายแนว
พี่น้องสมุนไพรชุดนี้ล้างสารพิษออกจากตัวเราก่อน
สิมีของใส่ของสอยปะปายกันไปพวกเสื้อผ้าหน้าแพรก็มี
สารพิษที่อยู่ในตัวของเรามากๆมันจะเข้าไปทำลาย
ของอยากของกินก็มีแต่ว่าส่วนมากนี่สิเป็นพวกต้นไม้
ภูมิคุ้มกันของเราให้พังพินาศไป
ต้นไม้พันไม้ค่ะพี่น้อง
เมื่อภูมิคุ้มกันพังแล้ว คราวนี้อาการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆนานา ก็จะเล่นงานเราได้เข้า แวะกันเข้ามานะครับพี่น้อง
มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
แวะกันเข้ามาแล้วก็สอบถามกันดูได้ สำหรับพี่น้อง ท่านที่อยากจะล้างสารพิษ
มีน้อยหนงว่าอยุ่นน้ำมูนี่
ออกจากตัวเราก็ขอเชิญนะครับ
อ่า
ฮะ
สำบายดีแมันบ่
สำบายดีล่ะเนาะมาหาเงิน
หรือว่าพี่น้องท่านใด
เอาแล้วเศร้าแล้วเดี๋ยวจังคุยกันถ่ายคลิปกันเด้อเดี๋ยวโอเคเดี๋ยว
ท่านที่อยากจะเลิกเหล้าเลิกสุรา
ป้าดอกไม้เจ้าคืองามแท้
สมุนไพรโคโลสมุนไพรในการเลิกเหล้า
อ่อนซ่อนนี่เนาะมื้ออื่นไปบ่เนี่ย
สมุนไพรเลิกบุหรี่สมุนไพรอีจูละ
วิมลพันใหม่
นะครับสมุนไพรเลิกบุหรี่ได้ใครอยากจะเลิกบุหรี่ก็ขอเชิญครับ
อันนี้วิมลพันไม้ค่ะ
ให้สมุนไพรเลิกเหล้า
พิกัดตลาดนัดหนองบัวลำพูค่ะผู้ใดสนใจก็เข้ามาด้านหลังเลยเด้อค่ะเด้อ
อีจูละก็คือสมุนไพร แก้ไขปัญหาอาการคนนอนกรน
ต้นไม้พันไม้เพิ่นหลายหลายค่ะพี่น้องอยากได้พันหยังมีเบิดค่ะพี่น้องค่ะนี่
นะครับใครที่นอนกรนเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
อยากได้พันหยังมาสอบถามเพิ่นเบิ่งเอาพุ่น
วันนี้มีสมุนไพรที่จะช่วยแก้ไข
ดอกไม้เพิ่นก็มีแต่สวยๆงาม
ปัญหาอาการนอนกรน นะครับโดยตรงเลยนะ
ๆดอกเข็มใหญ่อุ้ยมางามแท้อันนั้นแม่นดอกหยังนั่นเหนือสีชมพูนั่น
เป็นสมุนไพรจาก สาธารณรัฐประชาชนลาวครับ
ฮะ ยี่โถแค่ อุ้ยมาคืองามแท้ค่ะพี่น้องแล้วเบิ่งแน่ สวยสวยสวยคือแม่ค้านั่นล่ะ เพราะแม่นสวยคือคนเว้าได้สวยคือแม่ค้า <laughs> แม่ค้าเพิ่นคนสวย ต้นไม้พันไม้ค่ะ อยากได้ต้นหยังมาสอบถามเพิ่นเบิ่งได้ค่ะ
น้ำมันเลียงผาเชิญนะครับพี่น้อง
ส่วนมากนี่คือคนน้ำพองว่าล่ะส่วนมากทางนี้หนักๆก็สิเป็นพวกต้นหมอกต้นไม้ค่ะ
น้ำมันเลียงผาจากประเทศเพื่อนบ้าน
พวกของกินก็มีอยู่ปลาปลายค่ะปลาปลายแต่ว่าส่วนมากนี่
วันนี้เปิดโอกาสให้พี่น้องได้เป็นเจ้าของ ขวดละ 60 2 ขวด100 วันนี้ให้พี่น้องได้แค่ 8 ขวด
ก็สิเป็นต้นไม้พันไม้ค่ะ บรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้าค่ะตลาดนัดยามมื้อเช้าอยู่หนองบัวลู่ตรงกับมื้อ11 ค่ำค่ะพี่น้องค่ะ
หมดแล้วหมดเลยนะน้ำมันเลียงผาเนี่ยรีบมาดูกัน น้ำมันเลียงผาครับสรรพคุณเก่งเรื่องแผล
11 ค่ำสิมาพ้อ กับเพิ่นอยู่นี่เลยค่ะ
เรื่องกระดูกถ้าเป็นแผลใส่ทีเดียวครับเก็บเอาไว้เลย
กับพ่อค้าแม่ค้าก็หลากหลายค่ะพี่น้องคนก็ออกมาจับจ่ายซื้อของค่ะ
เก็บติดบ้านเอาไว้เลยไม่จำเป็นไม่ต้องใช้ครับมันของหายาก
ทางหลังนี่ก็สิคึกคักส่วนมากก็สิเป็นพวกต้นไม้นั่นล่ะหลาย
ขวดละ 60 เนี่ย2 ขวด 100ไม่แพง
บู๊เบี้ยบักพริกแหม บรรยากาศตลาดยามมื้อเช้า
น้ำมันเลียงผานะพี่น้อง
โอ
ถ้าอยาก้จะได้ก็มาดูกันนะครับ
พี่น้องคนหุ่มอีหยังบ่หุ่นซึบลึบอยู่เดี๋ยวคนน้ำพองสิพาพี่น้องไปเบิ่ง
ถ้าใส่แผลเนี่ยใส่ทีเดียวแผลจะประสาน
อันนี้เป็นร้าน ไอ้เครื่องทำสวนบาดนี้อันนี้เป็นร้านคนขยันเนาะ คนขยันตัวจังสิซื้อมีดผ้าหลาเหล็ก พี่น้องคนหลายคัก บรรยากาศตลาดน้ำมาเช้าคนยางใหญ่ๆใหญ่ๆอยู่อันนี้ขนาดเป็นโซนด้านหลังเลยค่ะนี่โซนด้านหลัง นี่ค่ะเฮาว่าพี่น้องมายางอยู่โซนด้านหลังมื้อนี้
แวะกันเข้ามานะครับพี่น้อง
เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องไปยางโซนด้านหน้าอยู่แต่ว่ามื้อนี้เฮายางด้านหลังก่อนค่ะพี่น้องตลาดใหญ่คักมื้อนี้ตลาดอยู่ในเมืองหนองบัวลู่ตรงกับมื้อ11ค่ำค่ะพี่น้องค่ะ11ค่ำ
สอบถามกันดูนะ
นี่ก็จะเป็นลูกชิ้น กระป๋องกาแฟมีเบิดค่ะพี่น้องเห็นพวกรถเข็นอยู่ทางด้านหลัง พวกรถ โซนนี้ก็สิเป็นพวก ผลหมากรากไม้ค่ะพี่น้องผลไม้หลายอันหลายแนว
สมุนไพรบำรุงตับ ของโก้กาแฟ
ผลไม้ค่ะ
ไม่มีสาร ตอนนี้ ออกมา โพธิญาณ ปากเป็น
ได้หยังกิน
กินทุเรียนหมอนทอง
นี่ก็จะเป็นของทะเลค่ะบัดนี้
ซื้อแล้ว
ทะเลร้านนี้ร้านบักใหญ่เลยเด้ค่ะ
ใช้ดีมากเลย
ร้านบักใหญ่เลย
ใช้อะไรได้บ้าง ก็เป็นสมุนไพร ชงกินกับน้ำร้อนให้กินก่อนนอนหนึ่งแก้ว ตื่นเช้า
หลายอยู่จ้า
ได้หนึ่งคนไหม
ชั่วโมงบ่ทันได้ผ่าน ของทะเล ด้านหลังค่ะบรรยากาศด้านหลังของตลาดเช้า10 หัด11ค่ำหนองบัวลำภูค่ะ เก็บภาพบรรยากาศอยู่ด้านหลังมาให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิพาไปโซนด้านหน้าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เฮาเบิ่งด้านหลังก่อนค่ะ ก่อนนี้ก็คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ